เมื่อนึกถึงดีไซน์ของ La-Z-Boy คนก็มักจะนึกถึงดีไซน์ของ Pinnacle นี่แหละค่ะ เลยถือว่าเป็น iconic model ของ La-Z-Boy เลยค่ะ เพราะว่าขายดีทั้งในประเทศไทยแล้วก็กว่า 60 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ขายดีมายาวนานหลายสิบปีแล้วค่ะ ถือว่าเป็น all time world best seller เลยนะคะสำหรับเหตุผลที่ทำให้โมเดล 512 Pinnacle ขายดีนะคะ มีหลายข้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดนะคะ ที่เป็น mid size ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ เหมาะกับทุกพื้นที่ในบ้านเลย แล้วก็ทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ใช้ได้ทุกคนเลย เรื่องของดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ที่คลาสสิก timeless เหนือกาลเวลาค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่สิบปีนะคะ 512 Pinnacle ก็ยังคงดูสวยหรูหรา และดูดีสำหรับบ้านเสมอค่ะ ส่วนในเรื่องของความนุ่มสบายนี่ก็ไม่มีใครเกินเลยค่ะ ด้วยการออกแบบโดยการอิงหลัก ergonomic หรือสรีระศาสตร์นะคะ เข้ามาโอบรับทุกสัดส่วนค่ะทำให้เกิดความสบายอีกเหนือระดับเลยนะคะ ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่เหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์การพักผ่อน แถมยังช่วยเรื่องสุขภาพอีกด้วยนะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ปวดหลังนะคะ หรือว่านอนกรน หรือใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย 512 Pinnacle เนี่ยสามารถมาช่วยบรรเทาอาการพวกนี้ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้คือรุ่น 10T 512 Pinnacle ค่ะ ซึ่งเป็นเก้าอี้ปรับเอนแบบคันโยกนะคะ จุดเด่นก็คือข้อ 1 เลยนะคะ สามารถโยกได้แบบนี้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ สามารถปรับที่พักขาได้ถึง 3 ระดับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Lazy Boy โดยเฉพาะเลยค่ะ แบรนด์อื่นๆ ไม่สามารถทำได้นะคะ ข้อ 3 ค่ะ สามารถปรับเอนนอนได้ถึง 18 ระดับเลยนะคะ และข้อ 4 สามารถปรับหลังและขาแยกกันได้อย่างอิสระเลยค่ะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีและก็ยอดฮิตมากๆ ของเก้าอี้คันโยกเลยค่ะ ตัวนี้คือรุ่น RHT 512 Pinnacle ค่ะ ที่ยกระดับจากรุ่น 10T นะคะ ที่เมย์บอกไปแล้วว่ามีทั้งหมด 4 ข้อเด่นด้วยกัน ตัวนี้มีเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ข้อค่ะ ซึ่งสามารถปรับศีรษะได้ถึง 3 ระดับแบบนี้นะคะ เหมาะมาก ๆ เลย สมมติว่าเราอยากจะจิบกาแฟ อ่านหนังสือดู Netflix นะคะ ตัวนี้ก็สามารถ support คอของเราได้ด้วยให้ศีรษะตั้งตรงได้ขึ้นค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 16P 512 Pinnacle ค่ะ เป็นรุ่นเก้าอี้ไฟฟ้าที่ไม่โยกค่ะ เหมาะสมกับผู้สูงอายุ หรือว่าคนที่ไม่ชอบเก้าอี้แบบโยกได้นะคะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเวลาเอนหลังนะคะ จะสไลด์ไปด้านหน้าแทนที่จะสไลด์ไปด้านหลังเหมือนกับรุ่นอื่น ๆ ซึ่งจะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการวางไม่ต้องเว้นด้านหลังกว้างจนเกินไปด้วยค่ะ รุ่นนี้คือรุ่น 1HT 512 Pinnacle ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Pinnacle Family เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบบ Power XR Plus ค่ะ ซึ่งปรับได้ทั้งหมด 4 ฟังก์ชัน สามารถปรับหลัง ปรับขา ปรับศีรษะ ปรับหลังล่าง แยกกันได้อย่างอิสระเลยค่ะ เจ๋งมาก ๆ เลยค่ะ รุ่นนี้สำหรับใครที่ชอบสไตล์ Pinnacle นะคะ แต่ว่าอยากได้แบบเทคโนโลยีที่ยกระดับขึ้นไปอีก แล้วก็ความสบายที่ขั้นสุดขึ้นไปอีกนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะตัวท็อป 1HT 512 Pinnacle ค่ะ ตัวนี้คือ Platinum TPL 512 Pinnacle ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันพิเศษก็คือเป็น Power Lift Recliner นะคะ เหมาะสมกับผู้สูงอายุมาก ๆ เลย เพราะว่าเขาสามารถช่วยยกตัวเราขึ้นมาพยุงตัวขึ้นมาจนไม่ต้องออกแรงสักนิดเลยค่ะ ตัวนี้คือรุ่น P32 512 Pinnacle ค่ะ เป็นโซฟาปรับเอนนอนแบบไฟฟ้านะคะ มี 2 ที่นั่ง หรือที่เราเรียกกันว่า Love Seat นั่นเองค่ะ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่อาจจะมีคู่นะคะ นั่งอยู่บ้านดูหนัง Netflix คู่กับแฟนก็ฟินไปด้วยกันได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเก้าอี้ home theater ปรับเอนแบบไฟฟ้ารุ่น CPT 512 Pinnacle ค่ะ ใครที่กำลังมองหาเก้าอี้ home theater นั่งสบายๆ ชิลๆ ดูหนัง Netflix กับที่บ้านครอบครัวหรือใครก็ได้นะคะ ตัวนี้สบายมากจริงค่ะ ตัวที่เมย์นั่งอยู่นี่นะคะคือ P35 512 Pinnacle ค่ะ เป็นโซฟาปรับนอนแบบไฟฟ้า Family Size ค่ะ มี 3 ที่นั่งด้วยกันนะคะ สามารถปรับได้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นด้วย 2 ฝั่งเลย แล้วก็สามารถดึงเบาะตรงกลางลงมาเป็นที่วางของได้ด้วยค่ะ สมมติว่าอยากจะนั่งดูหนังกับแฟนก็เปลี่ยนเป็น 2 ที่นั่งได้เลย เก้าอี้ทุกตัวของ Lazy Boy นะคะ เป็นการสั่งผลิตแบบ Super Custom Made ค่ะ ซึ่งสามารถ Custom ปรับตามไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของลูกค้า หรือว่าสไตล์ตกแต่งบ้านที่แตกต่างกันไปค่ะ Custom ได้หมดเลย อย่างเช่นว่าวัสดุหุ้มนะคะ เราอยากจะได้เป็นผ้าก็มีหลากหลายสไตล์ให้เลือก หรือว่าอยากจะได้เป็นหนังก็สามารถเลือกได้ว่าหนังแท้ครึ่งตัว หรือว่าหนังแท้ทั้งตัวนะคะ เลือกได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือเกรดหนังเช่นกันค่ะ หรือว่าจะเป็น option ต่างๆนะคะ อย่างเช่นว่าวัสดุคันโยกก็สามารถปรับได้ด้วย จะปรับคันโยกจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้าย หรือว่าเพิ่มฐานหมุนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแบบไฟฟ้าก็สามารถเปลี่ยนจาก Control Panel เป็น Remote Control ได้ด้วยค่ะ มาเลือกรังสรรค์เก้าอี้ 512 Pinnacle ให้เป็นตัวเรามากที่สุดได้ที่ Lazy Boy Gallery ห้างสรรพสินค้าและร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ